กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับ ความเดิมตอนที่แล้วเราได้ข้อมูลเกี่ยวกับ Grandmaster คนปัจจุบันก็คือลาเฟรเนียนะครับ
You'll be reinforced before the Master arrives.
ก็เราเชื่อว่าลาเฟรเนียนั้นคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการสังหาร
Post snipers on the roofs.
เดลาแซ
The instructions are all here.
นั่นเองนะครับ ซึ่งจากข้อมูลที่เรา ได้มานะครับ
Get to it.
ก็พบว่าเขาน่าจะมาบริเวณดังกล่าวนะครับ ซึ่งก็คือที่บริเวณนี้นั่นเองครับ อาโนได้มาถึงก็สังเกตเห็นว่า มีทหารจำนวนพอสมควรนะครับ
Think we should go with them? The Master's elite bodyguards?
มา เตรียมสถานที่ให้
I think they can handle it.
ซึ่ง คืนนี้เขาจะต้องทำการ
Suppose you're right.
จัดการนะครับแลก
I better find myself a place to wait before the rest of them arrive.
<laughs> ลอบเข้าไป นะครับเพื่อที่จะ สังหารลาเฟรเนียนะครับ ก็มาดูกันครับว่าอาโนนั้นจะทำได้สำเร็จหรือเปล่านะครับโฉมหน้าที่ขึ้นมาก็คือลาเฟรเนียนั่นเองครับ เป้าหมายของเราก็คือ assassinate นะครับ เขานั่นเองนะครับ ก็คือการลอบสังหารครับ เอาล่ะมาถึงยามค่ำคืนที่เวลานัดได้มาถึงนะครับ ลาเฟรเนียได้มาอย่างที่นี่ครับ แล้วก็พร้อมกับองครักษ์จำนวนหนึ่งนะครับ ก็เรียกได้ว่าเยอะพอสมควรครับ แต่ถ้าว่าเขามีเป้าหมายในการมาทำอะไรที่นี่กันแน่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่ได้รับความเคารพนับถือนะครับของฝ่ายเทมพลา ดูเหมือนว่าเขาจะ มา
The truth is in peril, my brothers.
แถลงการบางอย่างนะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น
She is beset on all quarters.
ก่อนหน้านี้นะครับ กับฝ่ายเทมพลาด้วยกัน แล้วก็คงจะบอก เป้าหมายต่อไปของพวกเขา
Jacobins lay her on the rack,
นะฮะ
cruelly breaking her to their populist agenda.
ว่าจะเอายังไงกันต่อไปนะครับ ในส่วนของตัวของเราก็แอบซ่อนเอาไว้อยู่นะครับ เพื่อที่จะลอบสังหาร ซึ่งตอนนี้ผมมาถึงตัวเขาแล้วนะครับ แล้วก็จัดการเสียบซ้ายขวาแล้วก็แทง <laughs> วืดนะครับ แต่ว่าสำเร็จนะครับ ก็มาดูกับความทรงจำนะครับ
Then rise, my brother,
โดยความจริงแล้วเนี่ยลาเฟรเนียนั้นเป็นพี่น้องกับเดลาแซนะครับชาย ที่
and be well.
เข้ามากอดเขาคนนี้คือเดลาแซนั่นเองครับ ก็ เป็นไปได้ว่าทั้งคู่นั้น
You don't trust the man, do you? Mirabeau is a good man,
เป็นพี่น้องกันนะครับ ไม่ ได้เป็นศัตรูกัน
an honest man.
แต่ว่ามีการพูดถึงมาริบูนะครับว่า
Mirabeau is a self-aggrandizing drunk.
ลาเฟรเนียนั้นไม่
Do not forget who is Grandmaster here, Lafreniere.
เชื่อใจมาริบูนะครับว่าจะ ทำตามที่สัญญากันไว้หรือเปล่าว่าจะเป็นพันธมิตรกับเทมพลาแล้วก็ แอสซัสซินนะฮะ
Take this to Grandmaster de la Serre immediately.
แล้วก็ฉากนี้ก็เป็นฉากที่ ลาเฟรเนียนั้นได้ส่งจดหมายเตือนนะครับที่อาโนส่งไปไม่ถึงเดลาแซนั่นเองนะครับ
Deliver it to him in person. Yes, Master.
ก็แสดงว่าลาเฟรเนียนั้นไม่ใช่ฆาตกรตัวจริงนะครับ ที่สำคัญยังเป็นคนที่อยู่ฝ่ายเดียวกับเดลาแซด้วย นะครับ แล้วก็พยายามจะปกป้องเขาด้วยนะ
We'll have to move up our timetable.
ครับ
Gather the men.
ก็ เอาเป็นว่าสรุปแล้วนะครับ
We strike Hotel de Beauvais tonight.
เป้าหมายคนนี้นะครับฆ่าผิดตัวนั่นเองนะครับ สำหรับอาโนรอบนี้ก็วืดไปครับ เอาละหลังจากที่จัดการเรียบร้อยแล้วก็หลบหนีออกมาได้นะครับบิชอปก็ได้ติดต่อมานะครับว่า
Initiate, Bishop here.
ข้อมูลที่
You're in good shape so far.
เราได้เล่นเป็นตัวละคร
I'd like to give you a little boost.
อาโนนั้นก็สรุปได้ว่า
You've made a major breakthrough on our side.
เซจที่เราตามหานะ ครับ
Through deep data analysis, we've discovered that the sage we're looking for was a Templar Grandmaster, the same man Arnaud is hunting.
รวมถึงเซจที่เป็นคนคน เดียวกับที่แอป สเตอร์โกพยายามตามหานั้นก็ คือเทมพลา แกรนด์มาสเตอร์คน ปัจจุบันนั่นเอง
It doesn't get much better than that.
ครับ
There, everything's been updated.
ซึ่งเขาจะเป็นใครนะครับก็คงจะต้องติดตามต่อไปครับ
Use them wisely.
ว่า
We'll be in touch.
เราจะเจอตัวเขาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเป้าหมายของทั้งเราแล้วก็แอปสเตอร์โกก็คือคนคนนี้นั่นเองครับ
400 armed noblemen, Honoré? If it
เอาละครับเราย้อนกลับมาที่ฐานทัพของ Assassin นะครับ ก็มีการโต้เถียงกันนะครับระหว่าง Assassin ด้วยกันรวมถึงมาริบูผู้เป็นผู้นำนะครับ จากนั้นอาโนก็ได้โผล่ขึ้นมาแล้วก็แจ้งข่าวข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ Silversmith หรือว่า กาเมนนั่นเองนะครับว่าสิ่งที่เขาได้มามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งการค้นพบของเขาก็คือเข็มกลัดอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่มีลักษณะคล้ายกับของที่เอาไว้ใช้สังหารเดลา
Poison.
แซนั่นเองนะครับ
Catch it up. Germain made that pin and others like it for a man named Lafreniere.
ข้อมูลบอ กว่า เขาได้พบนะครับว่าตัวละครอีกคนนั้นก็คือลาเฟรเนียครับ
Certain.
ลาเฟรเนียก็คือ คนที่มารีบูนั้นรู้จัก
Grandmaster de la Serre spoke highly of his loyalty.
ด้วยนะครับเพราะว่าเดลาแซนะครับได้บอกกับมารีบูว่าจริงๆแล้วเขามีความจงรักภักดีมากๆนะครับโดย
I suppose the course is clear, Arno.
ตัว
Find Monsieur Lafreniere.
ลาเฟรเนียนั้น มีความจงรักภักดีต่อเดลา
I have done so already, monsieur.
แซมากๆไม่น่าจะเป็นเขาไม่น่าจะเป็นเขา
He is no threat.
ได้นะครับ
What are you saying, pisspot?
เพราะฉะนั้นมาริบูก็เลยสั่งให้อาโนนั้นไปสืบดูแต่ทว่าความจริงก็
I had a lead on Lafreniere.
อย่างที่เรารู้กันนะครับ
I followed it,
ว่า
and I killed him.
อาโนนั้นได้ สังหาร
What the hell were you thinking?
เลเฟรเนียไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
Next time you sit at the council, I'll you a new arsehole.
ก็เลยมีการโต้เถียงแล้ว ก็รุมด่ากัน <laughs> อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
While this council admires your zeal,
ผลที่ เกิดขึ้นนะครับอาโน ก็จะต้องเล่าความ
it is not your place to choose your own targets.
จริงว่า สิ่งที่เขาได้เรียน รู้มาจากการสังหารเลเฟรเนียนะครับ
You should have reported your findings to us. Forgive me, Mentor.
ก็คือว่าแท้จริงแล้ว
I believed I had found the man who ordered Monsieur de la Serre's murder.
ลาเฟรเนีย นั้นไม่ใช่ศัตรูครับ แต่ว่าเป็นพันธมิตรที่จงรักภักดี
When I discovered further evidence that suggested he was about to strike at the Brotherhood in force,
อย่างมากต่อเด ลาแซต่าง หาก ฉะนั้นเป้าหมายต่อไปของเขานะครับก็คือคำพูดของลาเฟรเนียนะครับเพราะว่าลาเฟรเนียก่อนที่เขาจะตายลงนะครับเขาได้
I took action. Believed? Suggested?
พูดถึงการบุกสถาน
I am
ที่หนึ่งนะครับ
no longer certain of Lafrenière's motivations.
ที่เป็นอาจจะมีเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับการตายครั้งนี้ของเดลาแซก็ได้ครับ
In his memories, I saw him writing the letter that would have warned Monsieur de la Serre of his betrayal.
เพราะฉะนั้นเป้า หมายต่อไปนะ ครับ อาโนจึงขอ ให้ตัวเขาได้รับโอกาสอีกครั้งเพื่อไปสอบสวน
When he spoke of his impending attack, he mentioned a club in the Marais, not one of our safe houses.
ไปสืบหาข้อมูลตรงนี้ เพิ่มนะครับ แล้ว ก็ได้รับการ อนุญาตโดยตรง นะครับจากมาริบูนั่นเอง
What do you make of this?
ครับ
I cannot say.
ก็ เป็นอันว่า
I would like to investigate further.
ฉากนี้ก็คงจะประมาณ นี้นะครับ
I don't like this.
เขาจะต้อง ไปหาข้อมูลกันต่อครับ
The boy is a gifted assassin,
แต่ก็
but I fear he's obsessed with a private vendetta.
อย่างที่เราเห็นว่า ในองค์กร Assassin ตอนนี้
Let another follow this lead.
เนี่ยมันก็มีความ
We don't have time.
แตกหักอยู่พอสมควร เพราะว่า
Whatever Lafreniere was planning, it happens tonight.
มาริบูนั้น ยังก็ผมว่ามาริบูเองก็อยากรู้ว่า ใครเป็นคนฆ่าเดลา
He did ask permission this time of year.
แซ แต่ว่า ตัว Assassin คนอื่นก็เชื่อว่าตัว อาโนเนี่ย
Go then.
บางทีก็ทำ
See what you can learn. But
ภารกิจโดย เอาอารมณ์ส่วนตัวมาเป็นที่ตั้งมากเกินไปนะครับ
no more rash action. Hmm? Yes.
ซึ่งจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเราก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปครับ เอาละครับผมได้มาถึงสถานที่ที่เลเฟรเนียนั้นพูดถึงนะครับนั่นก็คือ hotel อะไรสัก อย่างนะครับชื่อยาวๆนะ
This is the place. What was Lafreniere so interested in?
แล้วก็มาดูกันครับว่ามีใครนะครับที่มาโผล่ที่นี่บ้างครับ
Get him upstairs, quickly.
มีทหารนะครับแล้วก็พาตัวชายคนหนึ่งมาครับ แล้วก็ตัวละครสำคัญคนนี้ก็ถ้าคุณผู้ชมจำได้เขาก็คือลูกน้องของ
Latouche,
Kings of Beggar Latouche นั่นเองครับ
old friend. You do get about, don't you?
ตัวลิ้นสองแฉกอสรพิษปิ้นปล้อนคนนั้นนั่นเองนะครับ ก็มาดูกันครับว่าเขามาทำอะไรกันที่นี่ครับ เอาละจากนี้ผมจะแทรกซึมเข้าไปครับ แล้วก็เข้ามาถึงชั้น ด้านในสุดนะครับ
Great work requires patience, my friend.
ก็มาพบ การ ประชุมกันอย่าง
If Paris must suffer a while longer so the world might be remade, then so be it.
ลับๆนะครับของกลุ่ม เทมพลา ซึ่ง ภายในเทมพลาผม
Why not just kill him and be done with it?
ก็เดาว่าก็คงจะมีหลายพวกเหมือนกันนะครับ
One of my boys a knife, a dark hallway.
หลักๆก็ คงจะมีกลุ่มนี้แล้วก็กลุ่มของลาเฟรเนียหรือเปล่าไม่แน่ใจ
Easy peasy. We want a condemned man, Captain, not a martyr.
ครับ แต่ว่ากลุ่มนี้ดูเหมือนจะเป็นคนที่วางแผนการร้ายทั้งหมดนะครับ
Have patience. Respectfully, Grandmaster, patience is well and fine.
ซึ่งเราก็เห็นแล้วครับว่าเขา มีการพูดคุยกันถึงสิ่งที่เกิดขึ้น
But the longer we wait, the greater the chance of discovery.
และคนที่อยู่ในผ้าคลุมคนนี้ก็คือ
Well, the assassins already found Sivert and Leroy, too.
แกรนด์มาสเตอร์นะครับที่เป็น ผู้นำของก
Oh, Sivert and Leroy already served their purpose.
ลุ่มนี้นั่นเองนะครับ
Their destruction, while inconvenient, is no obstacle.
ทั้งหมดมีการ พูดคุยกันถึงซีแวร์แล้วก็ Kings of Beggar ที่มี
And the assassins have already proved useful when
การเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้นะครับ
properly led.
โดยฝีมือของ Assassin นั่นเองครับ
What about the de la Serre brat? She could be dangerous if she manages to rally the old guard.
แล้ว ก็นอกจากนี้ก็ยังมีการพูดถึงลูกสาว
That situation can be resolved.
ของเดลาแซนะครับ
How so?
นั่นก็คือเอลิสคนรักของอา โนนั่นเอง
Mademoiselle de la Serre will soon be on her way to l'Hôtel Voisin,
ครับ ว่ากันว่าเอลิสนั้นจะต้องไป หาทางพูดคุยกับเลเฟรเนียแน่ๆ
eager to speak with Monsieur Lafreniere. Sadly,
ทว่าตอนนี้เลเฟรเนียนั้นตายลง
Monsieur Lafreniere has nothing left to say.
แล้วครับ และเป้าหมายต่อไปของพวกเขานะครับ หรือก็คือเทมพลากลุ่มนี้ก็คืออาจจะเป็นการสังหาร แล้วก็ปิดปาก เอลิสลงนั่นเองนะครับ อาโนพอทราบข่าวนะครับ ก็รีบกลับมาหาเอลิสนะครับ เพราะว่าเขารู้ว่าเธออาจจะอยู่แถวนี้นะครับ แต่ทว่าเมื่อมาถึงก็พบว่าเธอนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็จากข้อมูลก็บอกว่าเธออยู่อีกแห่งหนึ่งนะครับที่ Hotel เฮเยสอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ จากนั้นอาโนก็พุ่งไปหาเธอที่นั่นนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลประมาณ 121 เมตรนั่นเองครับ เราก็จะวิ่งตามทางนี้ไปครับ เพื่อไปดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับจะเป็นยังไงนะครับ และนั่นก็คือเป้าหมายสีแดงนะครับ ที่เราจะต้องสังหารเขาก่อนที่เขาจะสังหารคนรักของเราครับ อ้อมไปข้างหลังแล้วก็เสียบจักเข้าให้นะฮะ เรียบร้อยนะครับ สโลว์นิดนึงก่อนที่จะล้มลงครับ เอาละจากนี้เราทั้ง อาโนแล้วก็เอลิสนะครับ ก็จะต้องหาทางหลบหนีออกจากที่นี่นะ ครับเพราะดูเหมือน
What's going on?
ว่า
Where is Monsieur Lafreniere?
ทั้งคู่นะครับจะไม่ได้มีแค่ศัตรูเพียงเท่านั้นนะครับ ยังมีศัตรูอีกเยอะนะครับ ที่พยายามจะล่าสังหารเราทั้งสองครับ เราก็จะต้องหนีออกจากที่นี่นะครับ แล้วก็ความจริงทั้งหมดนะฮะที่เกิดขึ้นนะครับ ก็มาต้องมาคุยกันทีหลังนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปนะฮะ จากนี้เราก็ฝ่าดงนะฮะ ศัตรูมากมายนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าสถานที่นี้จะมีจริงหรือเปล่าในฝรั่งเศสนะครับ ก็เป็นเหมือนกับกำแพงสีเขียวนะครับ ถ้าคุณผู้ชมที่เคยไปเที่ยวหรือมีความรู้ก็แชร์ไว้นะครับ ก็เป็นฉากที่เราจะต้องหาทางออกไปนะฮะ เอาล่ะเมื่อออกมาได้นะครับ เราก็จะมาเจอกับกลุ่มทหารนะครับจำนวนมากที่ยังไล่ล่าเราทั้งสองมาอย่าง ไม่หยุดหย่อนนะครับ เพราะฉะนั้นอาโนก็เลยตัดสินใจที่จะให้เอลิสนั้นหนีไปก่อนนะครับ แล้วเขาจะขวางทางทหารที่ตามมาให้นะครับ ฉากนี้ก็ต้องสู้กันพอสมควร แล้วก็เมื่อจัดการเรียบร้อยครับ เราก็จะกลับมานะครับ เพื่อพบกับเอลิสอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูกันครับว่าสิ่งที่อาโนนั้นวางแผนเอาไว้นะครับ เกี่ยวกับเอลิสนั้นคืออะไรครับ สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นนะครับ เหตุการณ์ก็ดำเนินมาถึงวันที่ 1 เมษายน 1791 นะครับ เอลิสที่กำลังนั่งรอชิลอยู่นะครับ จิบชานะครับเรียบร้อยนะฮะรอการมาถึงของอาโนครับ
So,
So,
seems you've been busy.
และสิ่งที่ พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่นะครับ
tracking down the man who killed your father, yes.
Best of luck.
ก็คือ การตาย
He's killed most of my allies and intimidated the rest into silence.
ของเดลาแซใน ครั้งนั้นนะครับ ยังทำให้อาโนนั้น
No closer now than I was 2 years ago.
ยังพยายาม ตามหา ชายผู้เป็นมือสังหาร อยู่นะครับ
I've seen him.
แล้วก็เอลิสก็บอกว่าใน 2 ปีที่ผ่านมานั้น คนรู้จักคน
When?
ใกล้ชิดของเธอก็ถูก
Where can I find him?
ชายคนนี้นะครับ
I'm not sure that's a good idea.
สังหารไปจนเกือบหมดนะ ครับ
He wants you dead, Elise.
อาโนบอกว่าเขาได้เห็นหน้าชายคน
What? You want to protect me?
นั้น แต่ก็ไม่รู้ว่า
I want to help you.
เขาอยู่ที่ไหนนะครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
The Brotherhood has resources, manpower.
แต่รู้แล้วว่าเขาก็คือแกรนด์มาสเตอร์
You cannot be serious.
คนปัจจุบันนะครับ และสิ่งที่
I don't trust the assassins.
อาโนพยายามจะขอให้เอลิสทำนั้นก็คือเข้าร่วมมือนะครับกับองค์กร Assassin แต่ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเอลิสนั้นก็คือเป็น
Do you trust me?
สายเทมพลาอยู่แล้วนะครับ เธอต้องไม่ยอมแน่ๆ เพราะฉะนั้นอาโนก็เลยถอด
I haven't changed that much, Elise.
หมวกนะครับโชว์หน้าหล่อนะฮะ เพื่อที่จะบอ
I'm still the same boy who
กว่าถึงแม้ว่าเธอจะไม่เชื่อ Assassin แต่ก็
distracted the cook while you stole the jam.
ขอให้เชื่อในตัวของอาโน อดีตคน รักแล้วก็
The same one who helped you over the wall into that dog-infested orchard.
เด็ก ที่เคยรู้จักกันมาตั้งแต่สมัย ที่อาโนนั้นได้รับการชุบเลี้ยงมาโดยเดลาเซียพ่อของเธอนั่นเองครับ
All right.
แหมเรียกได้ว่า
Take me to your brotherhood.
หวาน <laughs> ล้อมนะครับ
I hear they're awful.
แล้วก็ใช้แม่น้ำทั้ง5นะฮะ เอาล่ะ ในที่สุดเธอก็ยอมนะครับ
Offer may be a bit stronger.
เพื่อให้อาโนนั้นพาไปยังองค์กร Assassin แล้วก็มาดูว่าองค์กร Assassin นั้นจะมีข้อเสนออะไรให้กับเธอครับ เมื่อมาถึงฐานที่มั่นของ Assassin นะครับ
What's he doing?
ก็มีการแซวกันเล็กน้อยนะครับ
Really?
ว่า ทำไมถึงพาห
They're a touch paranoid when it comes to security.
นึ่งในเทมพลามาที่นี่นะครับ
Two right turns, 73 steps, then down a flight of stairs, a left and another right.
เอลิสนั้นถูกปิดตา เอาไว้แต่ว่าเธอก็จำ ได้ทุก step นะ ครับ ว่าเดินมากี่ก้าวบันไดกี่ขั้นนะครับแหมเรียกได้ว่ากวนกันเลยทีเดียวนะครับ
Did I get all that?
อาโนก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็พาเธอมาที่นี่
What the hell you done this time, pisspot?
จากนั้นเบลเลกก็เข้ามานะครับ
The Templars have marked her for death.
แล้วก็บอกว่า อาโนนั้นกำลัง ทำอะไรอยู่ครับเพราะว่า
So you brought her here?
The Brotherhood has resources, manpower.
เป็นการนำพาเทมพลาเข้ามาที่นี่ แต่อาโนก็บอกว่า
Well, what have we here?
ฝ่ายเทมพลานั้น
Godspeed, citizen.
หมาย หัว เธอเอาไว้นะ
My name is...
ครับ ก็เลยต้องจำเป็นต้องพามาที่นี่นะครับ
For heaven's sake, take that blindfold off.
มาริบูเห็นเข้าก็รู้สึกว่าจะปิดตามเอลิสทำไมนะครับ
Ridiculous.
ก็เลยให้อาโนนั้น เปิดผ้าปิดตา ของเธอนะครับ
Elise de la Serre. My father was François de la Serre,
เอลิ สก็ได้แนะนำตัวเองว่าเธอเป็นใครนะครับ
Grand Master of the Templar Order.
แล้วก็ มาที่นี่ทำไมนะครับ
I've come to ask for your help.
เธอนั้นมาขอความช่วยเหลือนั่นเองครับ แต่ว่าก่อนที่จะคุยกันต่อนะครับ
Continue.
Mirabeau.
ก็มีการขัดคอกันเล็กน้อยในหัวหน้า
We must, and we will, Master Kemar.
ของ Assassin นะ ฮะ
If you cannot see the advantage in being owed a favor by Francois de la Serre's daughter,
แต่ทว่า มาริบู นั้น เขาเป็นคน ที่มีใจกว้างอยู่แล้วนะครับ
I despair for our future.
ก็ เขาก็มองถึงอนาคตของฝรั่งเศสด้วยนะครับ
Continue, Mademoiselle de la Serre.
ก็เลย ให้ เอลิสนั้นพูดต่อไปนะ ครับ
You are not men with whom I would normally parley, monsieur.
ก็มีหลายคนที่ ไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่นะครับ
But my father is dead,
เธอบอกว่า
as are my allies within the Order.
บิดาของเธอนั้นถูกสังหารนะครับ
If I must turn to the assassins for my revenge,
แล้วก็พันธมิตรของเธอหลายคนก็ถูกสังหารไปด้วยนะครับ
so be it.
ฉะนั้นการแก้แค้นถึงแม้ว่าจะต้องร่วมมือกับ assassin เธอก็จะ
Parley my arse! It's a trick
ยอมทุกอย่าง
to make us lower our guard.
ครับ แต่เบล เลกก็คงจะไม่
I say we kill her, send her head back as a warning.
ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ แล้วก็บอกว่า
Bellec. Enough!
จะสังหารเธอนะครับ แต่ว่าอาโนก็มาขวางเอาไว้ครับ
Plainly, this discussion is better conducted in private.
ทว่ามาริบูนั้น ก็
If you will excuse us, Mademoiselle de Lassin.
ได้ห้ามเอาไว้ในที่สุดนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรครับ
Certainly.
Arno,
เพราะว่าก็คงจะต้องหารือกันใน
perhaps you should accompany her.
กลุ่ม assassin ชั้นสูงกันก่อนนะครับว่าจะเอายังไง
I'm sure you two have much to talk about.
ต่อ จากนั้นเขาก็ได้ให้อาโนนะครับก็ดูแลเอลิสต่อไปนะครับ แล้วก็รอฟังผลการสนทนาแล้วก็ การประชุมครั้งนี้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เอาล่ะจากนี้เราก็จะได้มาพูดคุยกับเอลิ สอีกครั้งหนึ่งนะครับ
That went about as well as I expected.
Give it time.
ก็เรียกได้ว่าไม่เจอกันห
Mirabeau will talk them around.
ลายปีหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ แต่ว่า ไม่ได้เจอกันมา
Do you really think we'll find him?
นานพอสมควรนะครับ ตั้งแต่ ที่
After all this time?
แยกกันเมื่อคราวที่แล้วนะ
His luck can't last forever.
ครับ ก็ อาโน นั้นได้เล่าให้
Francois Germain believed Lafreniere was...
ฟังนะครับ ถึง คนคนหนึ่งนั่นก็
François Germain,
Yes?
คือ
the
เจเมนนะครับซิลเวอร์สมิธนะครับที่เป็นคนที่
His shop's on the Rue Saint-Antoine. Why? What the?
สร้างไอ้เข็มกลัดที่เอาไว้สังหารเดลาแซนะครับ
Elise?
พอเอลิสได้ยินเข้านะครับ ก็ถามถึงว่าทำไม
Elise!
ชายคนนี้นั้นยังอยู่นะครับ แล้วจากนั้นเธอก็ยัง วิ่งหนีไปเลยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเธอนั้น ไปรู้อะไรมาหรือเปล่าครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับในบทสนทนาตอนนี้ครับคุณผู้ชม ครับ
What was that about?
ค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวครับ
Oh no.
เพราะว่าเจอร์แมนนั้นนะครับก็คือลูกน้องคน
François Germain was my father's lieutenant.
What?
สำคัญคนหนึ่งของ
He was cast out of the order when I was a girl.
บิดา ของเธอนั่นเองนะครับทว่าเขานั้นถูกขับไล่ออก
Something about heretical notions or Jacques de Molay, I'm not entirely sure.
จาก เทมพ ลาเพราะว่าทำผิดกฎอะไรบาง อย่างหรือว่า
But he should be dead.
อาจจะเกี่ยวข้องกับจาร์กเดอมา
He died years ago.
เลนะครับ
Did anyone tell him that?
แล้วก็เธอ ก็ได้ ข่าวมาว่า
I would very much like to ask him a few questions.
เจอร์เมนนั้นเสียชีวิตไปเมื่อหลายปี ก่อนนะครับแต่ถ้าว่าทำไมนะครับเขายังมีชีวิตอยู่นะครับ
So would I.
มันค่อนข้างที่จะแปลกมากเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นทั้งคู่เลยเข้ามาหาคำตอบภายในสถานที่ที่เราเชื่อว่าจาเมนนั้นมาหลบภัยที่นี่นั่นเองครับ แต่ว่าพอเข้ามาก็พบว่ามีการโจมตีของเหล่าทหารนะครับ ก็เชื่อ ว่าที่นี่ก็คงจะเป็น
Well, that was bracing.
Just like that time in Marseille.
กับดักเอาไว้นั่นเองครับ
Bit more blood this time around.
แหมทั้งคู่ก็เอาชนะมาได้นะครับ แต่ก็ต้องมาหาข้อมูลกันต่อไปครับว่า เจอร์เมนนั้นอยู่ที่ไหนแล้วก็เขา เก็บซ่อนความลับอะไรเอา
There's nothing here.
ไว้ นั่นเองครับ
Must have known his bluff wouldn't hold up.
และเขาก็ พยายามที่จะสำรวจภายในห้องแต่
So we've lost him again.
ก็ไม่เจออะไรนะ
Maybe not.
ครับ
Let's keep looking.
ก็คงจะต้องหากันต่อฮะ ทันใดนั้นอาโนก็เห็นห้องลับห้องหนึ่งนะครับ ที่ดูเหมือนว่าห้องนี้จะถูกล็อกเอาไว้ครับ
Locked.
เขาพยายามที่จะ
Maybe we could
วางแผนเพื่อเปิดประตูครับ แต่ว่าเอลิสแม่งตีนไวมากนะครับ
do that.
เปิดประตูทั้งพรวดนะฮะ ทั้งคู่นะฮะเข้ามาในห้องเพื่อสำรวจดูครับ ว่าจะมาเจออะไร บ้างนะครับ
Well, now I know why this wasn't on the official tour.
ในนั้นก็มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งครับ
Oh no.
แล้วก็เธอก็ค้นพบความจริงบางอย่างครับคุณผู้ชม
Look. It's him. The bastard killed my father.
และเธอก็มั่นใจว่าแก เมนั่นเองนะครับคือคนที่สังหารบิดาของเธอนะครับ
We have to tell Mirabeau as soon as...
แหม
I'll take care of this.
เรียกได้ว่าเนื้อหานั้นพลิกไปพลิก
Meet me at Mirabeau's estate.
มานะครับ อาโนนั้นตัดสินใจที่จะไม่บอกมาริบูนะครับ แต่ก็ถูกลอบโจมตีโดยทหารอีกรอบหนึ่งครับ
Elise?
เอาล่ะหลังจากที่ฝ่าออกมาได้นะครับ พวกเขากลับมาถามมาริบูก็พบว่ามาริบูนั้นถูกสังหารนอนเสียชีวิตนอน
Elise? What is this?
อยู่บนเตียงนะครับ
I found him like this.
พร้อมกับเอลิสนะครับซึ่ง
I didn't.
Of course not.
เธอก็ปฏิเสธ ว่าเธอไม่ใช่คนฆ่านะครับ
But I have to report this to the council immediately. They'll know what to do.
No!
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้
They don't trust me as it is.
ทั้งคู่แยกกันมานะครับ
I'll be the suspect first and last.
คุณผู้ ชมอาจจะงงนะฮะเอลิสนั้นแยกมาส่วนอาโนก็
You're right.
พยายามรับมือกับ ทหารนะครับมาเจอกันอีกทีก็คือฉากที่
Of course you're right.
What are we going to do?
เอลิสนั้นอยู่ข้างศพของ
We find out what happened.
มาริบูนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเธอก็เป็นผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงของ gameplay คุณก็สามารถที่จะจับเอลิสได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมก็เลือกที่จะเชื่อใจแล้วก็พยายามหาข้อมูลภายในห้องนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมพบก็คือจอกใบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเชื่อว่ามันน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
Poison.
เกี่ยวกับ ยาพิษนั่นเองนะครับ
Let me see that.
เอลิสก็ขอมาดูครับ
Aconite.
จากการสังเกตแล้วก็เชื่อ
Hard to detect unless you know what you're looking for.
ว่าเป็นอะโคไนท์ นะครับ ซึ่งเป็น
Popular with Templars, is it?
ยาพิษที่มีความนิยมในหมู่ของเทมพ
With anyone who wants to get away with murder.
ลาด้วยกันนั่นเองครับ
But yes.
ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นฝีมือของใครนะ ก็ต้องมาดูกันครับ นอกจากนี้บริเวณที่ใกล้ศพของมาริบูนะครับ เขาก็ยังได้พบกับ สิ่งของชิ้นสำคัญนะครับ มาดูกันครับว่าคืออะไรครับ แน่นี่นั่นเองนะครับ เข็ม กลัดชิ้นเดิมนะครับ
What is that?
ตกอยู่ข้างหมอนนะฮะ
It's the weapon that killed your father.
แล้ว ก็
That's a Templar badge of office.
มันเป็น อาวุธชิ้นเดียวที่ใช้สังหาร บิดาของเธอนะครับ
What's it doing here?
ซึ่งอลิสก็เชื่อว่ามันเป็นการจัดฉากเพื่อใส่ร้ายเธอนั่นเองครับ
Painting a picture.
เรียกได้ว่าซับซ้อนเลยทีเดียวครับ โดยเป้าหมายต่อไปของเรานะครับ ก็คือเภสัชกรคนนี้นั่นเองนะครับ นักปรุงยาที่
Bonsoir.
น่าจะมีความรู้เกี่ยวกับอะโคไนท์นะครับ
I wonder if you might
ซึ่งพอเห็นหน้าเรานะครับ เขาก็ วิ่งหนีทันทีนะครับ
Well played.
Wait.
ก็โดนแซวโดยเอลิสนิดหน่อยว่าทำได้ดีมากนะครับ จากนั้นเราก็ต้องไล่ตามเข้าไปครับคุณผู้ชม แล้วก็ต้องจับตัวเขามาให้ได้เพื่อเค้นเอาข้อมูลจากเขานั่นเองนะครับ เอาละครับ tackle เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ได้ตัวเขามาเรียบร้อยครับ เอาละสิ่งที่นักปรุงยาบอกนะครับว่าเขานั้นก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครนะครับ ตามที่เราสั่ง
What are you talking about?
ซึ่งอาโนก็ไม่รู้นะครับว่าเขาหมายความว่าอะไรครับ ก็เขาได้บอกเพิ่ม เติมว่า
Tell me about this other one.
คน ที่ได้มาสั่งการเขาก่อนหน้านี้ก็คือคนที่สวมชุดเหมือนกับอาโนในตอนนี้นะครับ
Who is he?
ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยพยายามขู่ที่จะฆ่าเขาถ้าเขาไม่ปรุงยาพิษให้นะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ให้เราถามไม่ให้นักปรุงยาถามด้วยนะครับ ว่าจะเอาไปทำอะไรเพื่ออะไรที่ไหนยังไงนะครับ แต่ว่าเขาก็ได้ทำไปเพราะว่ากลัวว่าจะถูกสังหารนั่นเองนะครับแหม แล้วก็นอกจากนี้เขาก็ยังให้ข้อมูลเกี่ยวกับ สถานที่ส่งยามานะครับ ซึ่ง ที่ถัดไปก็คือจะเป็นที่นั่น
Go on then.
นั่นเองนะครับเพราะ
Think of this as a wonderful story to frighten your grandchildren.
เราก็จะไปหาข้อมูลกันต่อนะครับว่า ยาตรงนี้นะครับมันจะมี
Well?
You were right.
เบาะแสที่พาเราไป เจอกับตัว
He gave our mysterious killer the poison.
ฆาตกรตัวจริงหรือเปล่าครับ
And he said the killer wore a hood like mine.
แหมซับซ้อนจริงๆนะครับซึ่ง
Well, there are shades of grey in every good story.
จากข้อมูลที่ เราได้ตอนนี้ก็มีความ เชื่อนะครับว่า
If we've been betrayed from within.
คนที่หักหลังทั้งหมดอาจจะเป็นคนภายใน
That would explain why the killer tried to frame you.
องค์กร Assassin เองก็ได้นะครับ
Here,
โดยจะเป็น ใครนั้นเราก็ยัง
this is where the apothecary delivered his wares.
ไม่รู้ในตอนนี้นะฮะก็คงจะต้องไปหาข้อมูลกันครับว่าคนที่มาขอให้นักปรุงยานั้นสร้างยาพิษขึ้นมานั้นเป็นใครนะครับ
What are we waiting for?
โดยเบาะแสอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมบ่อน้ำตรงนี้นะครับ ก็มาดูกันครับว่าเราจะหาเบาะแสตรงนี้ยังไงครับ เมื่อมาถึงเอลิสก็ถามว่า
What do you hope to find here?
อาโนพา เธอมาที่นี่เพราะ
This is where the apothecary says he delivered the poison.
อะไรนะครับ ก็ อย่างที่บอกไปนะครับว่าที่นี่มัน เป็นสถานที่ที่เขา
I'm hoping I can pick up a trail and follow it back to the source.
ได้มาส่ง ของกันนะครับ แล้วก็อาจจะมี
Pick up a trail. Are you a bloodhound now?
เบาะแสบางอย่างนะครับ ที่จะนำพา ไปเจอบุคคลที่น่าสงสัยคนนั้นนั่นเองนะครับ
Something like that.
ซึ่งเราก็จะต้องใช้ Eagle Eyes นะครับอย่างที่เห็นนะฮะก็จะมีเป็นควันสีเหลืองๆขึ้นมา เราก็จะตามรอยไปครับ ซึ่งเมื่อมาถึงเนี่ยฮะคุณผู้ชมจำตราสัญลักษณ์นี้ได้ใช่ไหมครับ มันก็คือโบสถ์แห่งแรกที่อาโนมาเจอกับ เบลเล็กนั่นเอง นะครับ
The trail ends here.
นี่ครับเบาะแสนั้นมาหยุดอยู่ตรงนี้นะ
Are you sure?
ครับ
I'm sure.
แล้วก็อาโนค่อนข้างมั่นใจว่าที่นี่นั่นเองนะครับที่เขาจะได้เจอกับตัวฆาตกรครับ
No. Wait here.
ทว่ามันจะเป็นใครนะครับ
Don't be ridiculous. I'm not letting you go in there alone.
เอลิสนั้นขอที่จะเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อจะได้ช่วยอาโนอีกแรงหนึ่งแต่ว่าอาโนนั้นขอร้องเอาไว้ว่าเขาจะจัดการทั้งหมดด้วยตัว
Elise.
ของเขาเอง
I have to do this myself.
ครับคุณผู้ชม แล้วก็ผมเดาว่าเขาคงไม่อยากให้เอลิสเข้าไปเสี่ยงชีวิตด้วยนะฮะ
Please.
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้บอกว่ายังมีความรู้สึกยังไงกับเธอนะครับ ก็ยังไม่อยากให้เอลิสนั้นเข้าไปเสี่ยงอยู่ดีครับ
I understand.
เอลิสก็ได้แต่เข้าใจนะฮะ เอาเลยครับ ตอนนี้ทั้งคู่ก็ต้องแยกทางกัน แล้วนะ ครับ
You'd better come back to me.
เธอได้แต่หวังว่าเขาจะกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ เอาเลยครับ ฆาตกรจะเป็นใครนะครับ ติดตามกันต่อครับ ตอนหน้าสำหรับ episode นี้ผมลาไปก่อนครับคุณผู้ชม ก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ พบกันใหม่ สวัสดีครับ